ບໍ່ເລື່ອງຄວາມຍິ່ງໃຫຍ່ຂອງກູ ມ้ຸยไผทอแหละเนาะ
แม่นแม่นหัวหน้าโอ้สนั่งก่อนนะสนั่งก่อนหัวหน้า
เออ มักกี้หม่ำไปใส่วะ
จังว่าเด้อมันออกไปทางนอกบ่จักอยู่ไสบ่หัวหน้า
โอ้บางนี่เฮ็ดเวียกบ่ได้เรื่องไป
โอ้เดี๋ยวเป็นสายบ่จักหั่นมึง สายลับบ่จักนี่ ไปบอกหัวหน้าก่อน
พุ่นนี่มาแล้ว
นั่นตายเนาะหัวหน้าเนาะนั่นตายนั่นตาย
มึงไปใส่เด้มึงไปใส่มาบักกะดิ
โอ้ยหัวหน้าไปอันนั้นไปเบิ่งชายแดนเฮามีคนบุกรุก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะ
แม่นบ่
ฟังมันก่อนฟังมันก่อน
โดยสิพาหัวหน้าไปเบิ่งได้นี่
โอ้จักน้อยจังไปสั่น
โอ้ยโอ้ยหัวหน้าหัวหน้า
โอ้ย
โอ้ย โอ้ขอโทษขอโทษหัวหน้าขอโทษ
โอ้จะได้จะมาเอาตังค์พวกนี้เว้ย
โอ้ยลืมลืมไปหัวหน้าโอ้ย
ใส่ละมันอยู่ใส่ละ พากูไปเบิ่งได้เบิ่ง
ไปไปไปหัวหน้าไป
พวกกูจะขายนี่โอ้
ไป
จัดการมันเลย
อืม
อยู่ไสอยู่ไส
มันอยู่แถวใด
อันดี
ตัวนี้ มันอยู่พุ่นบักเทือกหรือว่ามาเพียบ่
เอ้ย
เอางั้นโอ
เอ้า
้
ไม่งั้นหัวหน้า
มีนั่งนี่หัวหน้า
โอ้ ขี่ยังมินตายห่าซะ
เอ้ย
ไม่งั้นหัวหน้า
แม่นยังนี่
ไอ้ยังสองอันพุ่น
ไม่งั้นน่ะ
โอ้ดมมุ
โอ้ย แม่นอีสังนี่
อุ้ย แม่นซังนี่วะ
มีนก็ขี่ทั้งหมดอ่ะมึงก่อนบ่นี่โอ้ย เฮ็ดหยังอยู่นี่
เออเฮ็ดหยังนี่
ฮะ
โอ้ยมาขี่นี่แล้ว
ห่วย
มาขี่หรือมาหยัง
มาขี่
มึงเฮ็ดหลอมๆมึงมองอยู่นี่จัดการมาเลยจัดการเลยจัดการเลย เฮ้ย
บักห่านี่ขี่นะ
เป็นยังไงหัวหน้า ขอจัดการมาแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะ
มีแต่ขี่มันตีกันจะได้มีแต่ขี่
เอ้า
อยู่ไส
นี่เลย
เฮ้ยขี่ตัวนี้หัวหน้า
โอ้ย
มันมาขี่ดีดินี่
ข่อยคิดว่าเป็นสายลับ
ไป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 โอ้ยพากูมายัง
โอ้ ย นี่นี่นี่บักผีมึงเอ้ย
โอ้ยบักข่ามึงเนี่ยกูมาขี่ โอ้ย มาขี่เขามาตีกูโอ้ย